เลย ก็ยิงอะกับปลา แล้วตอนหน้ากว้างไม่เตโกจอกประกาศ จะเตโกจอกว่าข้าแต่พระคุณเจ้า บุญแลนนี่แหละ นั่งอยู่กำตายห้อง ก็มันนี่ข้ากับพระคุณเจ้า มึงกลัวก็ยิง เออก็มีตื้อปืนมานั่งไหว้พระล่ะ ท่านไม่เห็นอย่าเที่ยงนะ มึงเห็นไหมว่าปืนผมมาเห็นไหมว่าปืนแต่ผมได้ยินตอนที่ไหวปัจจัยคนยิงนั้นเอามือไปคิดเด็กตึงแรงเนี่ย ลูกซอง ไหนลูกซอง เอามันจะลูกซองเฮ้ลูกซอง ตึงลูกซองอันไหนรอดแต่ว่าเดียวล่ามเด้อ ปรักตายอยู่ตี เดี๋ยวผู้ตายอ่ะการเกี่ยวข้องกับวงการปืนเป็นผู้ตายแต่น้อยเนี่ยในงานนั้น มึงรู้เพื่อว่าเกี่ยวข้องกับวงการปืนผมฟังประวัติโคจอกก็ว่าประวัติของผู้ตายมีดังนี้ ผู้ตายโลกเก้า โลกตั้งเก้าคนต้องไปเรียนหนังสือแต่ว่าไม่ฉลาดตากับโลกโบ โลกคนปีอายุ38ได้เมียเจอแม็ก โลกคนน้องอายุที่บอกเจอเอ็ม ผู้ตายมีล้านสามคนคนที่หนึ่งอายุ3 ขวบคนที่สอง 5คนที่สาม 7 3 5 7ปืนมาเลย ปรับตายอยู่ที่ บ้าอย่างใดปกติ เดี๋ยวเก่งนักหน้าบ้ากันไม่บ้าเพื่อปลูกลูกตอนพอลูกตอนทุกเจอกัดไปดักไปเตะต้วนตอนดักปอมเงินในป่าลูกตอน ไอ้อันโมจะรายการวิทยุแรงมาจาก มันประกาศก้าวพยากรณ์อากาศตุ้งกูกี่กราดประกาศเรือมันว่าช่วงนี้ในเขตพื้นที่ปากพนังฝนตกเป็นครั้งคราว ว่าตายโอ่งแล้วลูกตอนกู กันก้นต้องเป็นกลางข้าวไม่ปักใต้แล้วว่า ลงทุนเจอกัดเลย ลงทุนเบลอเลย ทำไรก็ไม่จำก้าวเหลืองจำไก่ใบ เราว่าแหวใจมันก้าวไปในวัดก้าวไปในวัดไปใจมัน ไม่รู้คุณว่าปั๊มเห็นเขียนว่าบางจาก มึงฮะ ว่าใจเด็กปั๊มหัวลานเป็น แต่อมวอน อะไรปลาอะไร บา โอเกนบางจาก ไปนึกว่าปั๊มก็เจ็บดื้อ คุยนี่ไต ไม่แต่ปกติครับเดี๋ยวดอนนั้นกันเล่งเลยยิง ยังปืนนะ คนดีไม่ต้องตื้อปืนหรอก คนดีนี่ตื้อธรรมะธรรมะคุ้มครองเราได้ แต่ถ้าเพื่อนยิงเราแต่ธรรมะก้าวขว้างง่ายมาก ถ้ามันยิงเราตายแล้วใครรับผิดชอบ ถึงมันยิงเราตายมันก็ต้องขึ้นศาล มันขึ้นศาลนะแต่กูขึ้นเมรุล่ะ กูยอมขึ้นศาล โอ้ตา ขึ้นศาลยังหลายล้านไม่ใช่ติดนั่น แต่ขึ้นเมรุทำใจยังกี่ร้อยล้านแล้ว คือกันล้นวานแล้วติดถึงรังไข่นู่นแหละ บ้าอยู่ปานนั้น กันแหลงแล้วดอน มึงไซแต่ต้องดอนเผื่อนี้ยิงใคร ยิงพี่น้องเอง ยิงใส่พี่น้องเอง เกลียด เห็นไหม ย้อนนะกูลง อบต. ระยำใจ พี่น้องใคร พี่น้องกู เปียกลงแต่เปียก ไม่ต้องห่วงกัน บ้านเราวันใส่เปียกยกครัว ยกครัว พอถึงวันกูเลือกแกแม่มยกครัวไปเอิ้นชัด แพ้ก็แล้วแพ้ ใช่แต่แพ้ ไม่ตัง